เล่มใหม่แล้วนะคะ เป็นหนังสือ ปาฏิหาริย์แห่งความเงียบ นิ่งลงสักนิดแล้วชีวิตจะสงบเย็นของอาจารย์พศิน อินทรวงศ์นะคะ บทที่หนึ่ง
ค่ะ
บทที่หนึ่ง
แม่อ่านที่อาจารย์เขียนให้เขียนที่อาจารย์เซ็นให้อ่ะ
อ๋อ ลืมไป
หน้าแรกอ่ะ ค่ะ
อาจารย์พศินเซ็นให้นะคะ ปาฏิหาริย์แห่งความเงียบ ให้คุณเปิ้ลและคุณแม่ ขอให้รู้จักตนเองในความเงียบ มีเสียงความจริง พศิน อินทรวงศ์ ตัวเบลอเลยเนี่ยปุ๊บ
ในความเงียบมีเสียงความจริง
อืม อืม เห็นละ
เห็นแล้วนะ เดี๋ยวก็จะได้เริ่มบทที่หนึ่งนะคะ ทุกความเห็นแก่ตัว บทที่หนึ่งความเห็นแก่ตัว ทุกความขัดแย้ง เริ่มต้นจากความเห็นแก่ตัวทั้งสิ้น แม้ว่ามันจะเต็มไปด้วยเหตุผล แต่ก็เป็นเหตุผลที่อยู่บนพื้นฐาน ของความเห็นแก่ตัว บนโลกใบนี้ เรากระทำทุกสิ่งเพื่อโยงใยไปสู่ความสุข เรากินอาหาร เดินย่ำโลก เล่นสนุก มอบดอกไม้ให้กัน แต่งเพลงให้กัน ดื่มกาแฟ ปรุงอาหาร มองท้องฟ้าและสายน้ำด้วยกัน โอบกอด พูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ก็ด้วยความสุข แม้กระทั่งก่อนที่เราจะทำสงครามเข่นฆ่ากัน เราก็ยังพูดคุยกันเรื่องความสุข ท้ายที่สุด เราหมดปัญญาพบความสุข หลงกอดความทุกข์ในคุก เห็นแก่ตัว บทที่สอง มันเป็นบทสั้นๆนะคะ บทที่สอง
อืม
ได้ยินชัดไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจ ระหว่างคนสองคน มีแต่คำถามว่า ทำไมเธอไม่เข้าใจฉัน แต่ไม่มีใครเลยที่พยายามจะเข้าใจอีกฝ่าย ห้วงเวลานี้ กิเลสในสันดานหมุนวนรอบ อัตตาตนเองด้วยความเร็วกว่าแสง จากความไม่ชอบ ขยายเป็นความไม่พอใจ เป็นความโกรธและความเกลียด ทั้งหมดเกิดเพียงเพราะความเห็นแก่ตัว แล้วอ้างเหตุผล สถาปนาตนเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล ขณะนั้นเอง สมองเรามีสภาพเน่าเฟะไม่ต่างจากเห็ดขึ้นรา เราเห็นความผิดของผู้อื่นเท่าภูเขา แต่เห็นความผิดเราเท่าเมล็ดถั่วเขียว บทที่3ติดดินหรือเสียดฟ้า เด็กบางคนชอบเขย่งเท้าเวลาวัดส่วนสูง เด็กน้อยทำก็เป็นเรื่องน่ารักดี แต่ผู้ใหญ่ทำย่อมเป็นเรื่องน่าละอาย คนชอบยกตนก็เหมือนเด็กชอบเขย่งเท้า เขาอยากอยู่สูงเกินความเป็นจริง ริอ่านเป็นคนโลภในคำสรรเสริญ ก็ต้องได้รับผลเป็นความเจ็บปวด ท่านอย่าทำอย่างนั้นเลย ความสง่างามมิได้อยู่ที่ความสูงของศีรษะ ทว่าอยู่ที่สองเท้าของท่านติดพื้นดินต่างหาก บทที่4เวลาที่เป็นของจริง ช่วงเวลาแห่งการพัฒนาจิตใจ ไม่ใช่โมงยามที่เราสวดมนต์อยู่ในวิหารศักดิ์สิทธิ์ อัตตาตัวตนนั้นรู้งานของมันเป็นอย่างดี มันย่อมเข้าใจเรา เห็นใจเรา แกล้งอ่อนข้อให้เรา หัวโขนเทวดานั้นร้อนนัก เราใส่ได้ไม่นาน แล้วเราก็ต้องถอดออก ยามที่ถอดหัวโขนเทวดาออกต่างหาก คือโมงยามที่เป็นของจริง บทที่5ท้าทาย ทำได้ไหมล่ะ เก็บภูมิรู้ของตน แล้วแสดงออกดังคนโง่งม ทำได้ไหมล่ะ เก็บความหวงแหนของตน แล้วเริ่มสละละแจกจ่าย ให้ในสิ่งที่รัก ให้ในสิ่งที่ให้ได้ยาก ทำได้ไหมล่ะ เก็บคำตัดสิน ชี้ถูกผิด เก็บความเชื่อที่ตนฝังจิตฝังใจ แล้วเปิดใจรับฟังความเห็นต่าง ถ้าเรามองว่าเขาชั่ว เขาเลว เขาก็แสนชั่วแสนเลวในสายตาของเรา ถ้าเรามองว่าเขาอ่อน เขาโง่ เขาก็เป็นแค่คนโง่เง่าเต่าตุ่นในสายตาเรา ทำได้ไหมล่ะ มองเห็นความฉลาด ความดี ความประเสริฐของเขา มองเห็นความชั่ว ความโง่ ความกระจอกงอกง่อยของตนเอง สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่เป็นหัวใจแห่งมาร ที่เราต้องใช้มีดแห่งปัญญาเสียบแทง แม้เรามุ่งเอาชนะโลกภายนอก ก็เท่ากับเราแพ้โลกภายใน บทที่ 6 อำนาจสมมุติ อำนาจที่สังคมมอบให้ หาใช่อำนาจที่แท้จริง ตำแหน่งที่สังคมมอบให้ หาใช่บ้านพักพิงของจิตวิญญาณ แม้ท่านหลงทางกลางป่า อำนาจและตำแหน่งย่อมอาศัยอยู่ในเมืองอย่างเก่า พวกมันชอบตึกรามบ้านช่อง ชอบฝูงชน มิชอบอยู่โดดเดี่ยว จะไม่มีอำนาจใดติดตามท่านไปด้วย ตัวตุ่นไม่รู้เลยว่าท่านเป็นนายพล นกน้อยยังอุจจาระรดหัวท่าน และเสือก็จะกินท่านเป็นอาหารว่าง 7 คิดเอาเอง มนุษย์พูดเสมอว่าตนคือสัตว์ประเสริฐ ส่วนลิงค่างบางชะนีเหล่านี้ล้วนโง่เขลา มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐจริงหรือ จับมนุษย์โยนออกไปนอกโลก โลกคงอยู่ได้นานกว่านี้ น่าขันเสียจริง เราช่างเป็นเผ่าพันธุ์ที่สำคัญตนเองผิด 8 ทางที่ไม่ตัน หนทางแห่งความสุขแท้ มิใช่หนทางแห่งการทำเพื่อตนเอง การทำเพื่อตนเองเป็นทางตันของถนนแห่งความสุข หากท่านต้องการความสุข จงมีความสุขผ่านการทำให้ผู้อื่นมีความสุข แล้วความสุขของท่านจะแผ่ขยาย ข้อควรระวังก็คือ อย่าทำเพื่อผู้อื่น เพราะต้องการเป็นคนดี หากคิดอย่างนั้น ย่อมกลายเป็นความชั่วรูปแบบใหม่ กลายเป็นนักบุญในคราบซาตาน จงทำดีเพื่อขัดเกลากิเลสของท่านเอง รักเพื่อนมนุษย์เช่นเดียวกับรักตนเอง สร้างความทรงจำงดงามให้ตนเอง ด้วยการสร้างความทรงจำงดงามให้ผู้อื่น 9 ไม่ผลักไส แต่เฝ้าสังเกต ข้าพเจ้านึกขำตนเอง เมื่อข้าพเจ้ามีความโกรธ ข้าพเจ้าสังเกตเห็นใจตนเองถูกไฟเผา วูบหนึ่ง ข้าพเจ้ากลายเป็นคนร้ายกาจ ข้าพเจ้าเห็นมารในตัว วันวาน ข้าพเจ้าคิดผลักไส ทว่าวันนี้ความคิดข้าพเจ้ากลับเปลี่ยนไป ข้าพเจ้ามิใช่พระเยซู แล้วเหตุใดเล่า ข้าพเจ้าต้องระงับความโกรธด้วย เมื่อข้าพเจ้ายอมรับในความธรรมดาของตน ข้าพเจ้าจึงเห็นพระเยซูอยู่ในตัวข้าพเจ้า มารยังอยู่ในตัวข้าพเจ้า หากแต่มารกลับสงบ ร่วมจิบน้ำชายามบ่ายกับพระเยซู 10 ผู้ถูกความดีไล่กัด การเห็นความชั่วร้ายในตนนับเป็นเรื่องดีงาม เป็นการเห็นว่าตนเองดีงาม ก็นับเป็นเรื่องชั่วร้ายด้วยเหมือนกัน อย่าตกหลุมพรางของกิเลส กิเลสย่อมล่อลวงท่านให้ทำดีเพื่อแสงสว่าง ท่านจะถูกมารเข้าครอบงำ ท่านจะโบยตีผู้อื่นในนามความดีที่ตนยึดถือ ท่านจะทำสงครามเพื่อปกป้องความยุติธรรม และฆ่าเพื่อความสงบ ท่านจะเป็นตัวอันตรายที่น่ารังเกียจ 11 เริ่มชีวิตด้วยความเต็ม ท่านเกิดมาด้วยความรักของบิดามารดา ท่านจึงเป็นพรอันประเสริฐของธรรมชาติ ท่านเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่มีศักดิ์ศรีไม่ต่างจากใครๆ ความสมบูรณ์มีอยู่ในท่านโดยแล้วโดยกำเนิด จงใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกว่าไม่มีอะไรขาด ไม่มีอะไรต้องตามหา ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ ท่านจงเป็นผู้ไม่มีหลุมพร่องแห่งชีวิต แล้วการใช้ชีวิตของท่านจะก่อประโยชน์แก่ผู้อื่น หาใช่กอบโกยทุกอย่างเข้าตัว 12 ความสุขและความเบิกบาน ความสุขคือต้นไม้ ที่กำเนิดจากเมล็ดพันธุ์แห่งความสมหวัง และความพอใจ ขณะที่ความเบิกบานคือต้นไม้ ที่กำเนิดจากเมล็ดพันธุ์แห่งความตระหนักรู้ ความพอใจ ต้องการหลายสิ่ง ขณะที่ความตระหนักรู้นั้นไม่ต้องการอะไรเลย ภาวะแห่งความสุข จำเป็นต้องมีอัตตารองรับ ความเป็นท่าน ต้องมีอยู่ในห้วงจักรวาล ขณะที่ภาวะแห่งความเบิกบาน คือภาวะไร้อัตตา ท่านต้องทำลายอัตตาลงชั่วคราว ความเบิกบานจึงปรากฏขึ้นได้ และเมื่อความเป็นท่านปรากฏขึ้นเมื่อไหร่ ความเบิกบานย่อมหายไปทันที ความสุขเป็นเส้นตรง ที่เคลื่อนผ่านเวลาจากอดีต ปัจจุบันไปสู่อนาคต ขณะที่ความเบิกบานเป็นภาวะเกิดดับ ไม่ใช่เส้นตรง ไม่มีการลากเส้น และไม่ทิ้งร่องรอย ไม่ทิ้งรอยเท้าใดๆไว้ในโมงยามแห่งอดีตอนาคต เพราะความเบิกบานเป็นเพียงผลพวงจากการเต้นรำกับความจริงในปัจจุบันขณะเท่านั้น 13 รักกับชอบ ทุกคนชอบต้นไม้ แต่ไม่ใช่ทุกคนรักต้นไม้ เพราะชอบต้นไม้ ท่านจึงต้องไปดูต้นไม้ถึงเชียงใหม่ เพราะต้นไม้คือความสุขของท่าน โปรดอย่าเข้าใจผิดว่า ท่านคือผู้รักต้นไม้ ชมต้นไม้กับปลูกต้นไม้นั้นต่างกัน วันที่นั่งชมต้นไม้นั้นแสนสบาย แต่วันที่ลงมือปลูกนั้นแสนเหน็ดเหนื่อย ความรักไม่ได้วัดผลจากการร่วมสุข แต่วัดผลจากวินัยแห่งการรดน้ำพรวนดิน ผู้คนชื่นชมธรรมชาติได้ทุกวัน แต่น้อยคนนักจะสละเวลารดน้ำพรวนดินได้ทุกวัน นั่นคือความแตกต่างระหว่างความรักกับความชอบ คือความห่างระหว่างความรัก กับความหลง อย่าเหมาว่าการคิดถึงรอยจูบ คือความรัก 14 วิปริตในความพิเศษ คนที่อยากเป็นคนพิเศษ จะได้เพียงคนธรรมดา ส่วนผู้ที่ใฝ่หาความธรรมดา เขาย่อมกลายเป็นคนพิเศษ และผู้ที่ต้องการเป็นคนพิเศษ แต่หลอกตนเองว่าอยากเป็นคนธรรมดา เขาย่อมกลายเป็นคนวิกลจริตในที่สุด 15 สั่งสมอัตตา ความคิดและอุปนิสัยของคนเรานั้น เกิดจากการสะสมสัญญาหมายจำหลายภพชาติ ไม่ได้เกิดจากประสบการณ์ชาตินี้เพียงชาติเดียว การแก้ปัญหาความคิด โดยการพยายามคิดดีเพียงอย่างเดียว จึงเป็นไปไม่ได้ เพราะธรรมชาติของจิตย่อมมีการปรุงแต่ง ทั้งดีและร้ายสลับกันไปมา หนทางใหม่ที่ดีกว่าการควบคุมความคิด นั่นคือการเห็นความคิด เมื่อเราคิด เราจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของสถานการณ์ แต่เมื่อเราเห็นความคิด เราจะหลุดออกจากสถานการณ์ เมื่อเห็นความคิดแล้ว จะนำไปสู่ความรู้ที่ว่าความคิดไม่ใช่เรา เมื่อรู้แล้วว่าความคิดไม่ใช่เรา จะนำไปสู่การไม่ยึดติดความคิด จึงเป็นการแก้ไขปัญหาความคิดที่ได้ผลถาวร 16 สิงโต แม้ท่านตั้งใจจะปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความอ่อนโยนเพียงใด แต่สิงโตยังคงอยู่ ความก้าวร้าวของท่านไม่ได้หายไปไหน ลึกๆแล้วสิงโตในใจท่านยังต้องการฉีกเนื้อคู่ต่อสู้ออกเป็นชิ้นๆ ท่านก็รู้ดี แต่ท่านมีสำนึกที่ดี ท่านจงขังมันไว้ด้วยกรงแห่งเหตุผลบ้าง กรงแห่งความสำนึกบ้าง หรือกระทั่งความเมตตาบ้าง วันแล้ววันเล่าที่สิงโตถูกขัง จงเชื่อข้าพเจ้าเถอะว่ามันจะไม่ตาย มันเพียงรอเวลา จงอย่าเก็บมันไว้ตลอดไป การเก็บกดความโกรธ ความก้าวร้าว ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ ท่านจำเป็นต้องปลดปล่อยมันออกมาด้วยวิธีที่ถูกต้อง จงปล่อยความโกรธของท่านให้สรรพสิ่ง อย่าปล่อยความโกรธของท่าน